สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลวันอาทิตย์นะครับมาเลวันอาทิตย์ของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับสีแดงสีแดงนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับครับแป๊บหนึ่งนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับเตรียมจดไว้เลยนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะ เมื่อวานนี้เข้าอยู่เนาะ ให้1กับ2มา7101เด้งเด้งเลยนะครับวันนี้ก็เลขเดิมนะครับ012เหมือนเดิมนะครับ012นะ0อะไรคะนี้04 05 06 07นะครับ14 15 16 17นะครับ ถ้า2มา2มาก็คู่กันกับ4 5 6นะครับตามนี้เลยนะครับ ชุดวินใครชอบ7ก็ใครชอบ3ก็3ใส่ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ ครับเน้นที่1แล้วกันตรงนี้นะครับ1นะครับ อันนี้เน้นที่4 5 6นะเน้น4 5 6ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะครับจะพึ่งไปจัดอะไรทั้งสิ้นเลยนะตามนี้เลยนะครับ1441 1551 1661 1771 0440 050 0660นะครับตามนี้เลยครับ นี่ครับจดเอาเลยครับจดเอาเลย ครับโอเค เน้นแล้วยัง ยังไม่เน้นเหรอ เรียกว่าเน้นละ เน้นไม่เน้นก็มีค่าเท่าเดิมมันแหละ ครับ เน้นที่1นะรูดวิ่งนะครับตามนี้ ชุดวินอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้นะครับเน้นที่1แล้วก็เอา1ไปใช้นะครับ นี่ เอา ทำไมไม่ตรงล่ะครับเอาอย่างนี้กันแล้วกันไปเลยนะครับเรียบร้อยแล้วครับตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี นะครับแนวทางวันนี้ ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ